เดี๋ยวขุดกระชายรอไว้ผัดเผ็ดหรือแกงเผ็ดหน่อยครับ ล้วงเข้าไปในตู้เย็นลึกๆ นี่อะไร โอ้ เจอปลา ปลาดุกครับ ตัวละ 7 ขีดเนี่ย อยู่ในตู้แช่แข็ง เลยวันนี้เอามาละลายน้ำแข็งออกนะ มาแกงกับกระชายซะเลย กระชายข้างบ้านนี่แหละนะครับ โอ้ ตัวเดียวนี่ได้ตั้งเยอะนะ ได้ตั้งสองถ้วยสองจาน เดี๋ยวซอยมะกรูดก่อนนะ ได้หนึ่งกำมือ โรยเข้าไปเลยครับนะ ปรุงรสชาติให้ดีก่อนนะ ใส่ใบมะกรูดแล้วกลิ่นหอมมันก็จะขึ้นมาแล้วลองชิมรสชาติดูสักนิดหนึ่ง น่าจะหวานฉ่ำได้ที่แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กระชายซอยกับพริกอ่อนซอยยาวๆ ค่อยๆ โรยใส่เป็นกำมือเลยครับ เนี่ย สมุนไพร ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องหา ขุดเอาข้างบ้านนี่แหละ นี่กะเพราเด็ดจนต้นโกรน แตกไม่ทันเลยใบนะครับ เอาขยี้ขยี้หน่อย ฉีกฉีกขาดขาดหน่อย ใบใหญ่ๆ นะ คนให้ดี ผัดให้ดี เสร็จแล้วก็น่าใส่จานเลย น้ำขลุกขลิกขลุกขลิกหน่อย อร่อยมาก นี่ กินกับข้าวสวยเนี่ยไม่รู้จักอิ่มเลยนะ แต่ต้องไปนั่งกินไกลๆ หม้อข้าวนะฮะ ถ้ามันหมดก็ให้หมดตรงนั้นเลย ไม่ลุกมาตักอีกแล้วนะครับ เอาแบ่งเป็นสองจาน นี่ เสร็จแล้วกระทะก็ไปล้างได้เลย เอ๊ะ จานนู้นมีแต่หัวปลาหางปลา ขอเนื้อสักชิ้นได้ไหม นี่ เอาเนื้อไปโปะเลย โอเค เสร็จแล้ว น่า